สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะเริ่มต้นรายการเช่นเคยค่ะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ดูแลตนเองคนที่คุณรักและคนในครอบครัวได้นอกเหนือจากนี้นะคะเราจะมาบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยมีอาการแบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรแล้วจะมีวิธีการดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหนติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปด้วยกันได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ
วัคซีนเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันโรคต่างๆให้กับลูกน้อย และลดการแพร่ระบาดของโรคในสังคม ปัจจุบัน นอกจากวัคซีนพื้นฐานที่แนะนำในโปรแกรมการฉีดวัคซีนแล้ว ยังมีวัคซีนทางเลือกอื่นๆ ที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะแต่ละบุคคลอีกด้วย เช่น การป้องกันโรคที่ไม่ได้อยู่ในโปรแกรมวัคซีนหลัก หรือวัคซีนที่มีเทคโนโลยีขั้นสูง แต่จะมีวิธีการเลือกวัคซีนทางเลือกอย่างไร มีข้อดี ข้อเสีย และปัจจัยที่ควรพิจารณาก่อนตัดสินใจยังไงบ้าง วันนี้พามาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์พิเศษ แพทย์หญิงวารุณีพันธ์พานิชวันเดอร์พีท แพทย์เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อสถาบันสุขภาพแห่งชาติมหาราชินี
ปัจจุบันวัคซีนเราแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ก็คือวัคซีนพื้นฐานหรือวัคซีนจำเป็นที่รัฐบาลจัดหาให้เด็กๆทุกคนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็แน่แน่ละเป็นวัคซีนที่โรคที่อันตรายรุนแรงเนาะ เช่นคอตีบ ไอกรน บาดทะยัก พวกนี้ค่ะ หรือว่าโปลิโอ ซึ่งอันนี้ไม่คุณพ่อแม่ค่อนข้างมั่นใจได้เนาะว่าพวกนี้มีให้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าพวกหัดหัดเยอรมัน คุณหมอก็จะรู้ว่าอ่ะอายุเท่าไหร่ให้เท่าไหร่ อันนี้ทุกคนจะทราบอยู่แล้ว คือใช้สมุดวัคซีนบันทึกได้แต่อีกอันนึงซึ่งคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ทราบ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่ไปรับบริการที่สถานบริการทั่วๆไปเนาะ อย่างเช่นสังกัดกรุงเทพมหานครหรือโรงพยาบาลศูนย์บริการที่เป็นของรัฐบาลอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้แนะนำวัคซีนเสริมหรือวัคซีนทางเลือก เพราะว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายพอสมควรสำหรับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เดี๋ยวนี้มีมากมายเลย แต่ว่าหมออาจจะเน้นในเด็กเล็กก่อนละกันเนาะ ในช่วงฤดูกาลที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อทางเดินหายใจอ่ะ ก็จะมีหลักๆคือป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะ อืมซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยรัฐ- รัฐบาลเนี่ยมีความตั้งใจที่จะให้ฉีดอยู่แล้วในเด็กที่อายุตั้งแต่หกเดือนนะคะ แล้วก็ฉีดทุกปีทุกปีเลยนะคะ ไปจนถึงไปเรื่อยๆ เพราะมีการระบาดช่วงฤดูฝน แต่ข้อจำกัดก็คือว่าเนื่องจากว่ามันจะมีวัคซีนตัวนี้ให้ฟรี แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงบางช่วงนะซึ่งบางครั้งพอหมดโปรโมชั่นไปนะเขาจะให้ช่วงสักประมาณมิถุนากรกฎาพอหมดไปแล้วบังเอิญลูกเราตอนนี้ยังไม่ถึงหกเดือนก็ให้ไม่ได้ไข้หวัดใหญ่ระบาดอยู่ถ้าลูกอายุหกเดือนขึ้นไปแล้วคุณพ่อคุณแม่สนใจจะฉีดอันนี้อาจจะจำเป็นต้องเสียค่าใช้จ่ายเองซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมากนะคะอย่างโรงพยาบาลเด็กเองก็แค่ประมาณสองร้อยบาทนะคะอืมก็ฉีดตัวนี้บอกแนะนำมากเลยเพราะว่ามันเป็นเชื้อที่รุนแรงแล้วก็ทำให้เกิดปอดอักเสบได้อะถัดไปก็คือวัคซีนป้องกันปอดอักเสบจากเชื้อนิวโมคอคคัสซึ่งตัวนี้เป็นเชื้อแบคทีเรียนะคะคนละตัวกับไวรัสเนาะแต่ลักษณะของเขาคือเขาจะชอบแทรกซ้อนอ่าเวลาไวรัสถ้าไม่มีอะไรเขาจะไม่ก่อโรคแต่เมื่อติดเชื้อไวรัสไม่ว่าจะเป็นหวัดใหญ่ อาร์ เอส วี ทั้งหลายเนี่ยตัวนี้จะแทรกซ้อนและทำให้เกิดรุนแรงเป็นปอดบวมหรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดได้ถ้าตรงนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะปรึกษาคุณหมอดูว่าเออที่ที่เราไปรับวัคซีนเนี่ยมีตัวนี้หรือยังถ้ายังเนี่ยฉีดได้ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีหลากหลายมีสายพันธุ์ตั้งแต่สิบสามสายพันธุ์สิบห้าสายพันธุ์ยี่สิบสายพันธุ์ปีหน้าอาจจะเริ่มมียี่สิบเอ็ดสายพันธุ์หรือเพิ่มขึ้นนะคะมีก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้ในการที่คุณพ่อคุณแม่จะได้อุ่นใจนะว่ายังไงก็ตามลูกไม่น่าจะเป็นอะไรรุนแรงอันนี้เป็นหลักๆเลยแต่ถ้าถามว่าพออายุขวบหนึ่งขึ้นไปอ่ะมันก็จะมีวัคซีนเสริมอื่นๆตามมาหลายตัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตับอักเสบ เอ นะหรือว่าสุกใสนะคะหรือว่าอีกหลายตัวมากมายเลยนะคะบางครั้งอาจจะรวมไปถึงพวกเอ่อเขาเรียกว่าพิษสุนัขบ้าก่อนถูกกัดก็มีเหมือนกันหรือว่าถ้าเกิดจะเดินทางอย่างเงี้ยก็จะมีวัคซีนป้องกันไข้กาฬหลังแอ่นด้วยเป็นเด็กโตอะไรก็มีอีกหลายตัวค่ะแต่ว่าหมออยากจะโฟกัสเรื่องนี้ก่อนก็คือเรื่องไข้หวัดใหญ่นะคะกับเรื่องของปอดอักเสบแต่ว่าอีกตัวนึงที่มาแรงเหมือนกันนะที่ลืมบอกไปก็คือป้องกันไข้เลือดออก แต่อันนี้จะฉีดตอนอายุสี่ขวบ นะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่คนไหนน้องอายุสี่ขวบขึ้นไปแล้วไม่เคยฉีดแนะนำว่าสามารถฉีดได้ฉีดแค่สองเข็มห่างกันอย่างน้อย สองถึงสาม เดือนนะคะก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้นะคะโดยไม่ต้องเจาะเลือดอะไรใดๆก่อนเพราะว่าเป็นวัคซีนรุ่นใหม่ค่ะถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเด็กโตขึ้นไปก็จะเริ่มมีวัคซีนอื่นๆขึ้นมาแล้วเช่นป้องกันเชื้อ เอช พี วี ที่ทำให้เกิดมะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์ทั้งในผู้หญิงผู้ชายสมัยก่อนเราจะเรียกว่าวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกแต่จริงๆความรู้ใหม่ๆเนี่ยเราคิดว่าผู้ชายเริ่มเสี่ยงกว่าผู้หญิงแล้วนะคะ ค่ะคือเขาจะติดเชื้อตัวนี้ได้ง่ายแล้วก็เคลียร์เชื้อได้ยากกว่าเพียงแต่เขาไม่มีปากมดลูกให้เป็นมะเร็งแต่เขาอาจจะเป็นโรคอื่นเช่นหูดหงอนไก่ของอวัยวะสืบพันธุ์มะเร็งของอวัยวะสืบพันธุ์หรือว่ามะเร็งของช่องปากและลำคอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลอาจจะยังมีข้อจำกัดการให้วัคซีนอยู่อาจจะให้ได้แต่เด็กผู้หญิงก็คุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องผู้ชายที่อายุตั้งแต่เก้าขวบขึ้นไปนะคะแนะนำว่าปรึกษาคุณหมอดูสามารถฉีดวัคซีนตัวนี้เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในอนาคตป้องกันมะเร็งได้อย่างน้อยหกชนิดค่ะ ถ้าเป็นส่วนตัวหมอเนาะหมอจะคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะน้องมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเป็นเด็กยังใสๆอยู่ยังไม่รู้อะไรหมอหมอก็จะแนะนำว่ายังไงก็ตามเข็มแรกฉีดก่อนสิบห้าขวบวันเกิดสิบห้าขวบเพราะว่าถ้าฉีดก่อนสิบห้าขวบจะฉีดแค่สองเข็มประหยัดเงินไปได้หนึ่งเข็มแต่เมื่อไหร่เกินสิบห้าไปแล้วต้องฉีดสามเข็มแล้วเพราะว่าภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีค่ะวัคซีนอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหมคะอยู่ไปตลอดชีวิตค่ะค่ะตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าจะต้องมาฉีดกระตุ้นตอนอายุเยอะนะคะเพราะว่าเขาทำวิจัยใช้เขาเรียกว่าโมเดลทางคณิตศาสตร์พบว่าระดับวัคซีนอยู่ได้นานหลายๆสิบปีค่ะค่ะก็เลยไม่ได้แนะนำให้ฉีดกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะทีนี้ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าความคุ้มค่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าสมมติว่าลูกมีโรคประจำตัวเป็นกลุ่มเปราะบางอยู่แล้ว อันนี้ต้องชั่งใจแล้วล่ะเนาะว่าแบบเฮ้ยถ้าป่วยทีเตียงจะมีไหมอย่างตอนนี้ถ้ามาโชคร้ายป่วยตอนนี้โอ้โหเตียงจะหายังไงเครื่องช่วยหายใจจะหาได้ไหมใช่ไหมคะเอองั้นถ้าเกิดอย่างนี้เราเพื่อความอุ่นใจอ่ะมันเหมือนเราซื้อประกันชีวิตน่ะคือไม่มีใครอยากให้เป็นเนาะจะได้ใช้ประกันเนาะแต่ถ้าเป็นแล้วอ่ะมันก็จะช่วยลดภาระเราได้เยอะมากๆเลยอะค่ะเอองั้นการลงทุนกับสุขภาพเนี่ยก็แต่หมอก็เข้าใจเนาะข้อจำกัดของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นฤดูกาลนี้หมอจะเน้นทางเดินหายใจก่อนนะคะแต่วัคซีนบางตัวเช่นสุกใสอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่เป็นทีหยุดเรียนสองอาทิตย์นะคะเพราะว่ากว่าจะตกสะเก็ดใช่ไหมบางคนรู้สึกว่าคุ้มอ่ะเงินเก้าร้อยอ่ะกับลูกไม่ต้องไปโรงเรียนตั้งสองอาทิตย์คุ้มไหมอ่ะแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันใช่นั้นดูระยะเวลาแล้วก็ค่อยๆปรึกษาคุณหมอดูว่าตอนนี้ถ้าเรามีงบจำกัดคุณหมออยากเน้นวัคซีนอะไรคุณหมอยินดีแนะนำให้หรืออย่างยกตัวอย่างการป้องกันวัคซีนพิษสุนัขบ้าชนิดก่อนถูกกัดใช่ไหมคะบางคนสมัยก่อนเราแบบโอ้รอให้กัดก่อนแล้วค่อยไปฉีดห้าเข็มฉีดรอบแผลอีกอะไรเงี้ยปัจจุบันไม่ต้องแล้วถ้าเกิดเราอยู่ในประเทศไทยอ่ะยังเป็นประเทศที่มีโรคพิษสุนัขบ้าเป็นยังมีมีภาระโรคตรงนี้อยู่นะคะไม่เหมือนสแกนดิเนเวียซึ่งเขาปลอดโรคเนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเราฉีดป้องกันฉีดแค่สองเข็มพอหลังจากนั้นถ้าเกิดถูกกัดก็กระตุ้นแค่สองเข็มนะคะไม่ต้องฉีดรอบแผลอีกต่อไปมั่นใจได้ว่าปลอดภัยค่ะก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาตามสถานการณ์เช่นถ้าโอ้ละแวกบ้านเรามีสุนัขจรจัดนะมีแมวมีอะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลยลูกมีความเสี่ยงอาจจะไปแหย่เล่นชอบลูกหมาลูกแมวไปแหย่เล่นอย่างเงี้ยอ่ะโชคร้ายและก็จะเสี่ยงต้องเจ็บหนักก็แนะนำไว้ค่ะ
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ทอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคนดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสินขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
เข้าสู่ช่วงสุขภาพดีกับดรอรวรรณค่ะ ที่คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อทำให้คุณนั้นปลอดภัยห่างไกลโรคแล้วแข็งแรงด้วย นอกเหนือจากนี้นะคะ คุณหมอจะมาแนะนำเรื่องของนวัตกรรมสุขภาพให้เราได้รู้จักกัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลสัปดาห์นี้คุณหมอจะนำเสนอเรื่องราวอะไรนั้น ติดตามไปด้วยกันในช่วงสุขภาพดีกับดรอรวรรณค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยการยกกระชับผิวนะคะ เครื่องที่นิยมพูดกันถึงก็คือ ไฮฟู ไฮฟูย่อมาจาก High Intensity Focusing Ultrasound ก็คือ Ultrasound ก็คือคลื่นเสียงนั่นเอง High Intensity ก็คือคลื่นเสียงความถี่สูงที่โฟกัสคือเขาสามารถกำหนดให้เป็นจุดลงไปเลยว่าจะอยู่ชั้นไหนของผิว ตั้งแต่ผิวระดับ หนึ่ง มิล หนึ่งจุดห้า มิล สอง สองจุดห้า สาม ไปถึง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มิลเลยค่ะ เพื่อที่จะกำหนดความลึกที่จะปล่อยคลื่นเสียงเนี่ย อัลตราซาวด์คือคลื่นเสียง ลงไปที่ชั้นนั้นๆ ทำให้ พอมัน focusing มันก็จะได้ได้ ความแรง ของคลื่นเสียง ทำให้ตรงนั้นร้อนขึ้นมา ก็ทำให้เกิดการ หดตัวของคอลลาเจนนะคะ ทำให้มีการยกกระชับ รวมทั้งความร้อนถ้าเผื่อไม่มากเกิน คือประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า เนี่ยก็จะช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ๆได้ด้วย แต่ถ้าเกิน สี่สิบห้า ไปถึง ห้าสิบ ห้าสิบห้า ไม่เกินนี้นะคะ ก็จะช่วยให้คอลลาเจนเนี่ยกระชับผิว แล้วก็หน้าเราก็จะยกกระชับขึ้นทันทีเลย ซึ่งไฮฟูเป็นเป็นคำกลางๆที่บอกถึง กลไกการทำงานของเครื่องนะคะ ซึ่งจะมีหลายยี่ห้อมากมาย มันจะเป็น Ulthera Ultraformer Dublo เป็นต้นนะคะ แต่จริงๆในวิวัฒนาการของการทำการกระชับผิวในวงการแพทย์ผิวหนัง เริ่มต้นยุคแรกเลยก็คือ ซี โอ ทู เลเซอร์ เป็นเรื่องเลเซอร์ เลเซอร์ก็คือ Light Amplification by Stimulation Emission of Radiation ก็คือการที่เอาแสงเนี่ยค่ะมากระตุ้นสสารบางอย่างให้ปล่อยพลังงานออกมา แล้วก็เฉพาะ สารแต่ละชนิดก็จะปล่อยพลังงานช่วงคลื่นที่แตกต่างกัน ก็เรียกว่าเลเซอร์ แต่ละ เลเซอร์ต้องเป็นช่วงคลื่นที่ปล่อยมาแล้วเป็นแค่ช่วงคลื่นเดียว เช่น กี่นาโนมิเตอร์ที่เขาเรียกกันนะคะ อย่าง ซี โอ ทู ก็เป็น หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบ นาโนมิเตอร์ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ไอ้ช่วงคลื่นนั้นเนี่ยเซลล์อะไรของเราจะดูดซับได้ อย่าง ซี โอ ทู ก็จะเป็นอะไรที่มีน้ำ เซลล์เราเนี่ยประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาดูดซับทำให้เซลล์นั้นเนี่ยได้รับความร้อนมากกว่าเซลล์อื่นๆ ก็เลยมีการมีความร้อนก็เลยทำให้มัน heat up เนี่ยทำให้มันสลายตัว ก็แล้วเรา ซี โอ ทู เลเซอร์ก็มาทำเพื่อผ่าตัด ตัดไฟ ตัดหูด จี้กระจี้ฝ้า ซึ่งยังใช้อยู่จนทุกวันนี้เพราะเป็นเครื่องเป็นผ่าตัดที่ดีที่สุด เพราะมันจี้ปุ๊บมันซีลเส้นเลือดไปเลย ก็ไม่มีเลือดออกแล้วอาการเจ็บก็บาดเจ็บก็น้อย แผลก็ติดดีไม่ค่อยมีแผลเป็นนะคะ ซี โอ ทู เลเซอร์สมัยก่อนก็สามารถเอามากรอผิวเพื่อยกกระชับหน้าได้ด้วย ก็ต้อง train แล้วก็จัดพลังงานที่เหมาะสม เพราะก็มีเคสสมัยแรกๆกรอลึกไปกลายเป็นหน้าไหม้ เป็นแผลเป็นโดนยึดไปเลยก็มีต้องต้องโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ วงการแพทย์ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ จากสารต่างๆจาก ซี โอ ทู ไปจนถึงเลเซอร์ชนิดต่างๆ ก็จะมีประโยชน์เฉพาะเรื่องของ เพราะว่าเฉพาะสารเอ่อเซลล์นั้นๆของเราที่จะดูดซับแสงเลเซอร์มาเกิดประโยชน์ได้ เช่น เฉพาะเซลล์สีก็เป็น pico laser เป็นต้นนะคะ ถ้าเผื่อถอนขนก็เป็นเซลล์สีที่รากขนเท่านั้นก็จะดูดซับแสงใช้เพื่อเป็นเลเซอร์ถอนขน แต่พูดถึงเราพูดถึงเรื่องยกกระชับเนี่ยความร้อนลึกเนี่ยจะยกกระชับได้ก็ ซี โอ ทู ก็ทำได้ แต่เนื่องจากว่ามันไหม้เราต้องดูแลแผล แล้วก็คนเอเชียแผลมีอะไรเกิดขึ้นก็จะดำง่าย ก็เลยมีการพัฒนาเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอันนั้นคือ abrasive คือมีการลอกไหม้เหมือนกับถลายถลอกออกไป แต่มันละเอียดนะคะ ก็มาทำเป็น non abrasive ก็คือเป็นแบบมีการลอกนิดหน่อย ผิวเล็กๆ ซึ่งเรามองไม่เห็นด้วยตา ก็เป็น แล้วก็ไม่รู้สึกก็เลยเรียกว่า non abrasive ไปจนถึงเราทำแล้วเรียกว่า resurfacing ก็คือทำการ resurface ทำ surface ใหม่ ทำให้ผิวริ้วรอยหาย แผลเป็นหาย ยกกระชับหน้าได้ ก็คือเป็นเรื่องเลเซอร์ ต่อมาก็วัฒนาการมาใช้เป็นคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุก็จะเป็น อาร์ เอฟ Radio Frequency นะคะ ซึ่งมีตั้งแต่ปัจจุบันก็ยังใช้กันอยู่นะ เป็นคลื่นวิทยุเฉพาะช่วงคลื่นที่ช่วยในการยกกระชับให้ความอุ่นนะคะ ทำนวดบ่อยๆก็กระชับผิวได้ ไปจนถึงใช้ความร้อนลึกที่เป็น monopolar คือเป็นช่วงคลื่นที่ออกมาชุขั้วเดียวอะค่ะ มีการผ่านผิวไปเนี่ยผ่านขั้วเดียวเนี่ยก็จะที่ดังๆก็ Thermage เป็นต้น เป็น monopolar คือขั้วเดียวไปจนถึงมีไบโพล่าคือมีสองขั้วคือมีขั้วที่เข้าและออกเนี่ยอยู่ผิวใกล้ๆกันไปจนถึงสามขั้ว tripolar เป็นต้น จาก อาร์ เอฟ ก็จะพัฒนาไปจนถึง Needle อาร์ เอฟ ก็คือ อาร์ เอฟ ก็เป็นเป็นหัวที่สัมผัสกับผิวแล้วแต่ที่บริษัทจะสร้างขึ้นน่ะนะคะ เป็นหัวสี่เหลี่ยมหัวกลมๆหัวนวดอะไรเงี้ยเขาก็มาผลิตเป็นเข็มหัวเข็มก็คือ ฝังพอพอยิงปุ๊บเข็มมันจะลงไปแล้วปล่อยความร้อนไปตามรอบๆเข็มกระจายออกไป ทั่วตรงนั้นก็ทำให้สลายไขมันได้ด้วย ช่วยแผลเป็นได้ด้วย ก็เลยเป็น Needle อาร์ เอฟ ก็จะมียี่ห้อต่างๆ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะมีเรื่องยกกระชับก็จะมีตั้งแต่การใช้ อาร์ เอฟ การใช้ ไฮฟู แล้วก็การใช้ Needle อาร์ เอฟ ส่วนเรื่องการปรับสภาพผิวก็จะมีเรื่อง resurfacing ซึ่งจะเป็น ส่วนมากจะเป็น non abrasive ไม่อยากมีแผลกันแล้ว ง่ายๆ ไม่ต้องหยุดงาน ไม่ต้องดูแลผิวค่ะ อันนี้คือวิวัฒนาการของการยกกระชับผิว ซึ่งซึ่งไปชัดเจนมาก คนเดี๋ยวนี้ก็จะหน้าอ่อนวัยขึ้น ตึงกระชับขึ้นค่ะ
อ้าวพี่วุฒิสวัสดีครับ
ดีครับ
มาทำอะไรครับเนี่ย
พี่อยากเปิดบัญชีเงินฝาก เตรียมให้ลูกไปเรียนต่อซะหน่อย
พ่อ ฝากที่ไหนก็เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันนะครับ เขาใช้บริการเรา
มันทำให้เราช่วยสังคมได้มากขึ้น ช่วยให้ผู้คนลืมตาอ้าปาก ช่วยทำให้ชีวิตของใครหลายคน ดีขึ้น
ขอบคุณลูกค้าออมสิน ขอบคุณค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ขอบคุณนะที่มาช่วยกัน
แม่ก็แก่แล้ว เดินขึ้นลงบันไดก็ไม่ค่อยจะไหว มันคงจะดีถ้าเรามีบ้านสักหลังให้แม่
ธอสพร้อมดูแลการมีบ้านของคุณให้กลายเป็นจริง เพื่อรอยยิ้มของคุณและคนที่คุณรัก
บ้านใหม่ของเราค่ะแม่
สวยมากเลยอะลูก
ทอสทำให้คนไทยมีบ้านค่ะ
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจในโลกใบนี้ ส่วนใหญ่จะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นเทรนด์ของประเทศไทย และเป็นเทรนด์ของโลกใบนี้ที่คุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง วันนี้หยิบยกเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ติดตามไปด้วยกันในช่วงข่าวรอบวันค่ะ
โรงเรียนเจี้ยช้ายจัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอวโดยมีนายมาโนช อัฏฐภัทรโกสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนกับดอกเตอร์ศักดิ์สิน โรจน์สรานรมประธานกรรมการบริหารสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการร่วมลงนาม ความร่วมมือนี้มุ่งยกระดับคุณภาพการสอนด้วยแนวทาง Active Learning และกระบวนการ จี แพส ไฟว์ Steps เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและผู้เรียน สร้างสมรรถนะและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ความร่วมมือนี้มุ่งยกระดับคุณภาพการสอนด้วยแนวทาง Active Learning และกระบวนการ จี แพส ไฟว์ Steps เพื่อพัฒนาศักยภาพครูและผู้เรียน สร้างสมรรถนะและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สำหรับโรงเรียนเจี้ยช้ายเป็นโรงเรียนการกุศล นักเรียนไม่เสียค่าใช้จ่าย และถือเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีนแห่งแรกที่นำร่องการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning จี แพส ไฟว์ Step ให้เด็กมีความตื่นตัว และสร้างนวัตกรรมเป็นนวัตกรตั้งแต่ชั้นประถมศึกษา องค์การเภสัชกรรมเปิดร้านขายยาคุณภาพ จี พี โอ Pharmacine Flagship Store สาขากระทรวงสาธารณสุข โดยมีนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดงาน พร้อมผู้บริหารกระทรวงและองค์การเภสัชกรรม แพทย์หญิงมิ่งขวัญสุพรรณพงศ์ ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรมกล่าวว่า ร้านใหม่มีพื้นที่กว้างรองรับประชาชนและผู้ใช้บริการที่เพิ่มขึ้น จำหน่ายยาเวชภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและสุขภาพ พร้อมบริการเภสัชกร และระบบสมาชิกเทเลฟาร์มาซีน ร้านยังมีคลินิก Health and Wellness ให้บริการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ห้องปรึกษาส่วนตัว โซนความงามและเวชสำอาง รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ และกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบออกประกาศให้ธุรกิจเช่าซื้อรถแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลการเกษตรเป็นธุรกิจควบคุมสัญญามีผลบังคับใช้ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กำหนดให้ผู้ประกอบการธุรกิจต้องใช้สัญญาที่เป็นธรรมเปิดเผยรายละเอียดชัดเจนเช่นราคาเช่าซื้อวิธีคำนวณยอดชำระส่วนลดปิดบัญชีและอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีรวมถึงสิทธิการบอกเลิกสัญญาและตารางแสดงภาระหนี้ มาตรการนี้ออกมาเพื่อป้องกันเกษตรกรถูกเอารัดเอาเปรียบหลังพบปัญหาสัญญาไม่โปร่งใสก่อให้เกิดหนี้สินบานปลายหากผู้ประกอบการไม่ปฏิบัติตามจะมีความผิดตามกฎหมายสคบขอให้ผู้บริโภคตรวจสอบสัญญาอย่างรอบคอบและหากพบปัญหาสามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วน หนึ่งหนึ่งหกหก แอปพลิเคชัน โอ ซี พี บี Connect เว็บไซต์สคบหรือระบบทัฟฟี่ฟองดูได้ตลอดเวลา ที่จังหวัดอุทัยธานีสถานีตำรวจภูธรทับพันจัดพิธีแสดงมุทิตาจิตแด่ข้าราชการตำรวจห้านายที่เกษียณอายุราชการและเกษียณก่อนกำหนดโดยไฮไลท์อยู่ที่พิธีรอดซุ้มกระบี่ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกของโรงพักเพื่อสร้างเกียรติยศให้ผู้ที่อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของประชาชนตำรวจและครอบครัวได้เดินรอดซุ้มกระบี่อย่างภาคภูมิใจท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นเพื่อนข้าราชการตำรวจต่างมอบดอกกุหลาบเป็นกำลังใจ พันตำรวจเอกภูมิระพีพราภูมิผู้กำกับการสภ.ทับพันเปิดเผยว่าวันเดียวกันนี้ยังได้จัดพิธีทำบุญเปิดศูนย์ปราบปรามยาเสพติดแห่งใหม่ซึ่งเกิดจากแรงศรัทธาของประชาชนผ่านการจัดผ้าป่าสามัคคีเพื่อให้ตำรวจและชุมชนร่วมมือกันแก้ปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนโดยก่อนหน้านี้ตำรวจสามารถสกัดจับขบวนการค้ายาเสพติดล็อตใหญ่ สามจุดหนึ่ง ล้านเม็ดได้สำเร็จเป็นการจับกุมมากที่สุดของจังหวัดอุทัยธานี
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่ครบถ้วนรอบด้าน มีในทุกมิติแบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าว ซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ